สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยอาการอะไรบ้างคะ
ผมมีอาการเจ็บขาด้านขวาครับบริเวณเอ็นร้อยหวายแล้วก็ลามมาเหลือหัวเข่าอ่าแล้วก็มีตรงช่วงสะอ่าสะโพกสลักเพชรก็รักษามาแล้วก็หลายที่อยู่นะครับก็
รักษาด้วยวิธีไหนมาบ้าง
ก็มีทานยาด้วยกายภาพบำบัดฉายเลเซอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็หลายหลายหลาย
มันยังเหลืออาการอะไรอยู่หรือว่ามันยัง
มันมันน้อยลงแต่ว่ามันยังมีอาการนั้นอยู่ยังไม่แบบหายขาดสักทีเอ๊ะทำไมมันไม่หายขาดกันเราก็ไปมาหลายรอบแล้วอะ
อาจารย์แรมคะ อันนี้คือเกิดจากอะไรยังไง
ด้วย ด้วยอาการที่ไม่หายขาด เพราะว่าเราทำเราทำเหมือนเดิมทุกวันทุกวัน แต่อาการอันเนี้ยเกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากการขับรถก่อนที่จะขับรถเนี่ยเรานั่งนาน แล้วก็เดินนาน
อืม
แล้วก็ด้วย
อืม
body ด้วยที่ที่มีพุง
body เป็นยังไง อ๋อมีพุง
ที่มีพุงอ่า มีพุงแล้วก็เวลายืนเนี่ยเราจะแอนแอนขาไปด้านหลังทำให้หัวเข่าเราของเราอะทำงานเยอะกล้ามเนื้อของหัวเข่าเราทำงานเยอะ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าถ้าจะตรวจในเรื่องของของกายภาพก็คือว่าเอ่อหัวเข่าอ่ะมันรับน้ำหนักเนี่ยมันทำให้เสียการทรงตัวอยู่แล้ว แล้วเวลาไปนั่งขับรถเนี่ยเราจะใช้แบบพิงพิงข้างเดียว พิงให้เรารู้สึกว่าเราสบาย
อืมใช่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 
อ่ะ แล้วเราทิ้งน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งข้างที่ขับรถ
ใช่ครับใช่
อ่ะเวลาเวลาเวลาเราขับเราก็จะปล่อยปล่อยน้ำหนักไปข้างหนึ่ง
นี่ขับรถมือเดียวด้วยหรือเปล่า
ข้างที่ปวดสะโพก
ใช่ใช่
อ่าเออ
เออขับ
ชอบขับรถมือเดียว
แล้วก็เอียงอย่างเงี้ย
รถมือเดียวด้วย
แล้วก็นั่ง
แล้วก็เอียง
ใช่
อ่า
แล้วทีนี้เวลาเราไปนอน ตรงนี้ยังปวดอยู่เราไปนอน มันอาการมันยืดเหยียดไง แต่แล้วสะโพกกับเอ็นร้อยหวายเราไม่ได้ยืดเหยียดออกไปด้วยนะ มันยังหดอยู่อย่างนั้น
อืม
พอเราตื่นเช้ามาปั๊บ
อืม
เวลาเราจะยืนยืนไม่ได้ เพราะว่าร้อยหวายเราเอ็นเราเราตึงอยู่
อ่าใช่ถูก
มันต้องใช้เวลาสักพักในการในการยืดเหยียดอะแล้วค่อยเดิน
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ตื่นมาแล้วแบบลงน้ำหนักข้างขวาไม่ได้
ไม่ได้ใช่
สักพักหนึ่งครับต้องยืดต้องอะไรต้องเดินไปสักพักหนึ่งความเจ็บปวดถึงหายไปอะไร
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าการปวดแบบเรื้อรัง
อ่าก็คือ
อ่า
อืม
เป็นที่หนึ่งก็คือน้ำหนักตัวนะคะสองก็คืออิริยาบถในการขับรถต่อให้เราไปรักษาบางที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ดีขึ้นเพราะบางทีเราก็ยังขับรถแบบเดิมแล้วเราไม่รู้ตัวถ้าไม่รักษานี่จะเป็นยังไงต่อพี่แรม
ได้ไหม มันปวดเอ็นร้อยหวาย ทีนี้มันจะปวดขาด้านข้างทั้งหมดเลย
อืมอืม
แล้วขาตรงเนี้ยมันจะแห้ง มันมันมันจะแห้งลงเพราะว่ามันเป็นการรับน้ำหนัก แล้วตรงนี้มันจะปวดเข่าด้านเนี้ย
อืมอืม
ตลอดเวลา
ลองลองนั่งยองให้ดูหน่อยได้ไหม
อืม ได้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 เออ
<laughs> อ่าเออเจ็บ
เออก็เจ็บเจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมันจะเจ็บแป๊บเขานี่
ใช่เจ็บอ่าถูกต้องถูกต้อง
เจ็บแป๊บเขานี่อ่า อย่างเงี้ยค่ะนั่งไม่ได้บางทีอาจจะเป็นแบบถ้า
อ๋อ
นั่นแหละตรงตรงตรงที่
ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเส้นนี้เลย
นี้เลยตรงนี้เลย
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมารักษากันดูเนาะในกรณีที่รักษาแล้วเดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูอีกรอบหนึ่งเลยจากเมื่อกี้ที่เจ็บๆแล้วลองรักษาแล้วเดี๋ยวนั่งเลย
สบาย เวลาวิ่งก็ผมชอบใช้ส้นเท้าลง
ใช่ใช่ส้นเท้าลง แล้วขาเนี่ยมันแบะออก เนี่ยขาข้างเนี้ยมันแบะออก ปวดขาด้านในปวดขาด้านในปวดเอ็นข้อเข่าด้านในต้องมาคลายด้านนอกก่อนเพราะด้านนอกเนี่ยกล้ามเนื้อด้านนอกเนี่ยของของขาทั้งหมดเนี่ยเป็นการรองรับน้ำหนักต้องมาเคลียร์ตรงนี้ให้โล่งก่อนแล้วค่อยแล้วตรงนี้มันจะเบาแล้วค่อยมาเคลียร์ด้านนี้ต่อ
เนี่ยช่วงเอ็นร้อยหวาย
ตัวปวดช่วงปวดแล้วก็ปวดช่วงนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อ่าใช่ด้วยด้วยตรงนั้น
ตรงเนี้ยมันแห้งอ่าตรงตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่หมอนวดกดจุดหรือจุดฝังเข็มอ่ะเขาจะฝังเข็มตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดกดเจ็ดเป็นจุด point อ่ะพี่กระพอยจุดตรงนี้นะมันจะลิงก์ยาวไปตามเส้นเขาเรียกเส้นตะเข็บกางเกงยาวไปถึงสลักเพชร ขั้นตอนของการรักษาเนี่ยเราจะคลายกล้ามเนื้อด้านข้างก่อนเพื่อปรับโครงสร้างของของผู้ป่วยอ่ะให้มีความสมดุลก่อนหลังจากที่เราทำเสร็จจะเห็นว่าข้างที่เราทำแล้วเนี่ยของเขาอาจจะไม่ค่อยแบะจะตั้งฉากตรงเขาเรียกว่าขาเกิดความสมดุลแล้วอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ปวดไม่เป็นอะไรแต่เราก็ต้องปรับให้มีความสมดุลเท่าๆกันเพราะว่านานวันเข้าอ่ะขาข้างนี้อ่ะก็จะเป็นเหมือนขาข้างนู้นเห็นไหมคะว่าสรีระเขาจะเปิด ขาจะแบะออกแต่ข้างที่ไม่เป็นเนี่ยจะรู้สึกว่าทำแล้วมันสบายสบายมันจะคลาย เลือดที่มันกระจุกอยู่ตรงนี้ค่ะเส้นเลือดขอดอยู่ตรงนี้นะมันหายไปแล้วค่ะไม่มีแล้ว
ใช่ใช่
ไม่มีเลย เนี่ยไม่มีเลย
ใช่
เนี่ย
รอบแรกเป็นเส้นๆเลย
เส้นๆกระจุกอยู่ตรงนี้ค่ะ หายไปเลย
ใช่
ค่ะเป็นไงคะเข่าโอเคไหมการปวดเส้นเอ็นเข่าด้านในเป็นไงบ้างคะ
ข่าวก็ดีขึ้นครับ
ค่ะดีขึ้นอ่ะลองยืดดูค่ะลองยืด
ดีขึ้น
ยืดดูยืด
ดี
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น
กำลังขาดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะทำให้ขาเราแข็งแรงขึ้นน่องที่น่องที่แข็งแข็งปูดปูดอย่างเงี้ยนิ่มขึ้นค่ะ
แต่
ค่ะแปลกมันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเป็นเป็นการนวดที่ไม่เหมือนคนอื่นเป็นวิธีรักษาที่ที่ไม่เหมือนใคร
แต่ครับ
ค่ะ
ดีเลยครับเยี่ยมเลย
ค่ะ เยี่ยมไหม หลังจากที่เรารักษาไปแล้วนะคะครั้งแรก ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งยองๆได้ลองนั่งยองๆดูค่ะเพราะว่าเส้นเอ็นหัวเข่าเนี่ยมีความยืดหยุ่นที่ดีแล้วแล้วก็ด้านหลังของลูกค้าไม่ตึงไม่ตึงเลยค่ะแล้วก็สามารถยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้แล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างอย่างความ
ก็เดินได้
โอ้
รู้สึก
ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นค่อนข้างเกิน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเออเกิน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 จริงๆเพราะนี่รู้สึกแบบมันเบาขึ้นจากรอบแรกเรามา
เกินความคาดหมาย
เรารู้เลยเราเดินในงานเราหนักๆมาเลย แต่พอมาไม่ไม่เจ็บครับ
เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บเลย ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกว่าสบายมากกว่า รู้สึกสบายมากกว่า
เป็นการแก้อาการที่ไม่เจ็บเลยค่ะเหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุนะคะเป็นการนวดแบบว่าคลายกล้ามเนื้อและสามารถเอาไปทำที่บ้านได้เลยค่ะ
อืมไม่เจ็บเลย
เพราะว่าหนึ่งเวลาแรมนวดไปเนี่ยแรมจะสอนวิธีให้ลูกค้าน่ะทำไปด้วยไปทำที่บ้านด้วยก็จะลดอาการมาหาหมอนวดสามารถยืดเหยียดได้สามารถเป็นวิทยาทานสอนผู้อื่นได้ด้วยค่ะ
ใครนะคะที่มีปัญหาปวดหัวเข่านะคะ ปวดเอว ปวดสลักเพชร ไปยันข้อเท้าเอ็นร้อยหวาย หาสาเหตุไม่ได้ รักษาที่ไหนก็ไม่หายนะคะ ลองมาหาเราดูนะคะ ฝนแล้วก็อาจารย์แรมนะคะ จาก GNR นะคะ สามารถช่วยท่านได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บนะคะ ไม่ต้องทรมานนะคะ เพียงเปิดใจมาหาเราก็จะพบคำตอบที่คุณจะมีความสุขตลอดไปค่ะ